โอเค สวัสดีครับ ยังเหลืออีก Code หนึ่งครับที่ยังไม่ได้เอาลงให้ครับ ลืมครับ <laughs> ช่วงนี้รู้สึกว่าจะเบอร์เบอร์นิดหน่อยครับ ลืมเอาลงให้ครับเสียเวลา โอเค เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา ลุยเลย เดี๋ยวก่อนผมก็จำไม่ได้ เดี๋ยวสักครู่ครับ ใช่เปล่าก็ไม่รู้
Ain't trying that again.
SOS 119ฮะ น่าจะใช่ครับ SOS 119น่าจะประมาณนี้ครับ โอเคครับ ลองดูก่อน ใช่เปล่าไม่รู้ อ่าฮะ ใช่ด้วย SOS 119ครับ ใช่ครับ ไบโอ500รีบแลกกันครับ เพราะว่า500นี่มันบางทีแล้วมันอาจจะมีจำกัดครับ ถ้าไบโอ500ส่วนมากไบโอ500จะมีจำกัด เพราะฉะนั้นต้องรีบแลกครับ โอเคครับ แล้วเดี๋ยวมี Code อะไรดีๆใหม่ๆมาเดี๋ยวผมเอาให้ใหม่ สวัสดีครับ